สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับ เมื่อนี้ผมจะมาขอเว้าถึงประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในวงการหมอลำนะครับ นั่นก็คือเป็นเป็นวิกฤตนะครับเป็นเป็นปัญหาของหมอลำวงหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นได้รับผลกระทบนะ ที่เพิ่นเจอปัญหาอยู่ในตอนนี้เนาะทางผู้บริหารก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับ บอกว่าสารจากแม่นะครับ ผู้บริหารหมอลำเนี่ยครับ แม่ไม่ติดใจที่คุณจะเอาเครื่องปั่นไฟไป เพราะแม่ยืมเงินมาซื้อขนนกกระจอกเทศ โดยเอาเครื่องปั่นไฟ ประกันค้ำหนี้ เจ็ดแสน บาท แต่คุณเล่น เอาขนนกของวงเนี่ยไปหมดเลย ซึ่งเป็นมรดกสะสมที่ลูกหลานบ้านตองห้าเนี่ยได้ทำมาหากิน อาจถูกใจคุณนะ แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ ทางผู้บริหารเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ออกมาเคลื่อนไหวคือกัน เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็เงียบมาโดนแล้ว อ่ะเพิ่นนึกว่ามันสิจบแล้วนะครับผม แต่ว่ามันยังบ่จบเพิ่นก็เลยต้องออกมาขอชี้แจงในประเด็นของเพิ่นเหมือนกันนะครับ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์เหมือนกัน โพสต์ชี้แจงบอกว่า จากประเด็นตามโพสต์นี้ที่เกี่ยวกับตัวผมหรือ คอมเมนต์ที่สื่อถึงตัวผม ซึ่งผมได้พยายามที่จะอยู่อย่างเงียบๆนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในส่วนของผม คือการเป็นผู้บริหารวงใหม่ที่กำลังก่อสร้างขึ้น แต่อีกฝั่งก็มีประเด็นอยู่เรื่อยๆ จุดเชื้อเพลิงใส่ไฟในแต่ละวัน ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งสร้างผลกระทบต่อตัวผมสมาชิกทีมงาน ที่ร่วมกันทำงานในส่วนของตัวเอง และ การกระทำเช่นว่านั้นดูท่าจะไม่มีทางทุเลาลง ซึ่งผมก็เลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆเสมอมาโดยตลอด เพราะผมคิดว่าแม่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่กลับกันการที่ผมยังเงียบกลับทำให้ไฟนั้นมันไม่ลดลง กลับยิ่งเป็นเพลิงถาโถมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันพังลงยิ่งกว่าเดิม วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ ผมจึงขอใช้พื้นที่ตรงนี้ปกป้องตัวเอง ขอชี้แจงว่า ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกคือเครื่องปั่นไฟ กรณีเครื่องปั่นไฟเนี่ยแม่ได้มาขอยืมเงินผม เจ็ดแสน บาท โดยที่แม่เอาเครื่องปั่นไฟมาเป็นหลัก ประกัน และทำสัญญาลงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ผมกับผมเนาะว่าจะทยอยส่งคืนเดือนละ สามหมื่น บาท และค่าเช่าเครื่องปั่นไฟวันละ ห้าพัน บาท ผมไม่เคยได้รับเงินตามสัญญาจำนวนนั้นเลย ซึ่งณขณะนั้น ตัวผมยังไม่ได้เข้า ตัวผมเองยังไม่ได้เข้าไปบริหารวง แต่แค่คน support ดังนั้นเครื่องปั่นไฟควรอยู่กับผมหรืออยู่กับแม่ ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ต่อจากประเด็นแรก แม่แจ้งในโพสต์ว่า ผมเอาขนนกไป และในคอมเมนต์จากแฟนคลับของแม่เอง ที่ว่าผมเป็นคนขโมย หรือทำอย่างไม่ถูกต้อง และไม่ถูกใจแม่ การที่ผมเอาขนนกมา โดยได้มีการพูดคุยกับแม่ก่อนที่ผมจะเอามา วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ผมได้ขอให้แม่คืนเงินผมเป็นจำนวนเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท วงเล็บมีสลิป อ่า เพราะเป็นเงินที่ศิลปินขอเบิกล่วงหน้า แม่ให้เขาเบิก โดยให้ผมจ่ายไปก่อน และรับที่จะเป็นคนชำระให้ผมในภายหลัง แม่บอกยังไม่มีจ่าย ผมจึงขอขนนกกลับมาประมาณ หนึ่งพัน ก้าน คิดว่ามันคุ้มไหมกับการเป็นหลักประกันก่อน อ่า หากแม่จ่ายเงินผม ผมก็ยินดีที่จะคืนขนนกให้ แล้วอีกอย่างฝั่งทีมงานของแม่ก็ได้เข้ามาคุยกับผม หลังจากที่ผมเอาขนนกมา ผมก็อธิบายให้ฟังทุกอย่างก็เข้าใจตรงกัน แต่มาวันนี้แม่กลับมาโพสต์ทำให้ผมถูกตราหน้า ผมจึงต้องออกมาพูดบ้าง และสิ่งที่ผมพูดมีหลักฐานประกอบคำพูดทุกอย่าง สุดท้ายนี้ใครอยากทราบอะไรสงสัยส่วนไหน ทักมาถามผมโดยตรง หากมีการกล่าวถึง หรือเป็นการตั้งคำถามเพื่อจงใจให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ ในเชิงลบนะครับ และหรือดูหมิ่น หรือดูหมิ่นผม ทีมงานในส่วนทางไม่ดี หรือทำให้เสียหาย ผมก็ขออนุญาตใช้สิทธิ์ทางกฎหมายทุกกรณีนะครับ เพื่อนก็ออกมาพูดแบบนี้นะครับ พี่น้อง อ่า เนาะใดๆก็แล้วแต่อะแต่ก่อนหน้านี้เห็นเพิ่นโพสต์อยู่บอกว่า ก่อนหน้านี้ก็เห็นออกมาเคลื่อนไหวนะครับทางอีกฝั่งหนึ่งเนาะได้ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า อยากออกโหนกระแสมากตอนนี้ ใครใจดีติดต่อให้หน่อย จะกางเอกสารตั้งแต่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงปัจจุบันให้ดู ทำไมคุณถึงทำกับผมได้ทั้งๆที่ผมรักและศรัทธาคุณขนาดนี้อ่ะเพื่อนได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ เอ๊พี่น้องครับ เรื่องเล่านี่จะเป็นจังไดต่อล่ะครับผมเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายละกันครับผมเฮากับบ่ฮู้ว่าเรื่องเล่าเป็นจังใดแน่ แต่ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ จังใดกับผมเนาะในฐานะที่เฮาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาคุยกันนะครับเนาะให้หาทางออกร่วมกันแล้วก็ให้เดินออกจากกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะครับ อืมจังใดเพิ่นก็เคยร่วมงานกันเนาะเคยรักแล้วก็เคารพกันเคยเฮ็ดงานร่วมกัน นี่แหละพี่น้องครับ กรณีนี้กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับผมในวงการหมอลำเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวตรงนี้จะจบลงยังไง อ่า สิจบลงจังใดละกะฝากถึงเนาะ F เพื่อนก็ได้บอกฝากเตือนนะครับ ในการที่จะคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่จะคอมเมนต์เนาะบางที เราก็ไม่รู้ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่าอะไรเป็นยังไง เราก็เพิ่งอย่าเพิ่งไปตัดสินแล้วกันครับส่งกำลังใจให้เพิ่นได้อยู่ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเว้าพาดพิงหรือว่าไปเว้าให้อีกฝ่ายหนึ่งจนเพิ่นได้รับผลกระทบนะครับผมอยากจะให้ทั้ง เพิ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เคลียร์กันเองเฮาในฐานะแฟนคลับเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆส่งกำลังใจให้เพิ่นสนับสนุนผลงานของเพิ่นสมมติเพิ่นมีกลุ่มปิด หรือว่าเพิ่นมีผลงานอย่างมาเฮาสนับสนุนเพิ่นอันนี้ก็คือการสนับสนุนที่ถูกต้องนะครับอ่านี่แหละพี่น้องครับเนาะ อ่าส่งกำลังใจให้นะครับทั้งทาง ผู้บริหารหมอลำเนาะแล้วก็ทางอีกฝั่งหนึ่งที่กำลังตั้งวงหมอลำใหม่ด้วยนะครับสู้ๆเนาะ ขอให้ปัญหาตรงนี้ก็คือหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็หาทางออกร่วมกัน แล้วก็ตกลงกันได้ด้วยดีเนาะแล้วก็เดินจากกันด้วยดีนะครับผมในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำวงการหมอลำเป็นวงการที่สวยงาม เป็นวัฒนธรรมที่ ผู้ใดที่มาเป็นแฟนคลับหมอลำนี่จะต้องมีความสุขนะครับเฮาก็อยากให้ทั้ง แฟนคลับหมอลำนี่เสพแต่ความสุขไปเนาะส่วนปัญหาส่วนเรื่องราวของเพิ่นกับ ส่งกำลังใจให้เพิ่นและก็ให้เพิ่นเป็นคนเคลียร์กัน เคลียร์ปัญหากันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับมื้อนี้สำหรับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ